ข่าวแรกของเรานะคะมาเริ่มมาที่สาวสวยอย่างน้ำตาล ชลิตากันก่อนเลย ที่เธอบอกเลยนะคะว่าปลงแล้วค่ะ หลังเจอดราม่าแบบรายวัน แต่ก็ยังรับมือไหวค่ะ เป็นอีกหนึ่งสาวที่เจอทัวร์ลงแบบรายวันเลยนะคะ จนทำให้น้ำตาล ชลิตาถึงกับบอกเลยค่ะว่าปลงแล้ว โดยเธอเผยว่ายังรับมือได้นะคะ แล้วก็พยายามปล่อยผ่านไม่สนใจ มาปรับความคิดใหม่แทนค่ะ ส่วนตัวก็ยังไม่คิดถึงขั้นที่จะไปฟ้องพวกเกรียนคีย์บอร์ดนะคะ แต่ถ้าฟาดมาก็พร้อมฟาดกลับไม่โกงค่ะ
มันรู้สึกปลงมากกว่าค่ะ เราก็กลับมาดูที่ตัวเอง เพราะว่าเราเปลี่ยนความคิดคนอื่นไม่ได้ ก็เลยเออเราก็เราก็ปรับที่ตัวเราเอง เพราะเราก็ไม่อยากไปปรับที่คนอื่นอยู่แล้ว ก็รับมือได้ค่ะ ก็แสดงว่าเรามีอิทธิพลในชีวิตเขา แสดงว่าเขาติดตามชีวิตเรา หนูขี้เกียจแบบได้ดอกไม้อ่ะ หนูอยากได้เงิน มันเสียเวลาค่ะ หนูเลือกที่จะไม่ทำเพราะว่ารู้สึกว่ามันเสียเวลาชีวิตค่ะ เรายังมีอะไรที่ต้องทำในชีวิตอีกเยอะแยะมากมาย ก็เลยรู้สึกว่าเราใช้เวลาของเราให้เป็นประโยชน์ดีกว่า